สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยขอนแก่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ เด็กพิเศษ ปัจจุบันเรามักได้ยินคำว่าเด็กพิเศษบ่อยมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มเด็กออทิสติก ซึ่งพบจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สังคมไทยยังมีความเข้าใจในเรื่องของเด็กออทิสติกไม่ถูกต้องมากยิ่งนัก โดยเฉพาะกระบวนการดูแลเด็กกลุ่มนี้ ซึ่งไม่มียารักษาใดสามารถรักษาโรคนี้ให้หายขาดได้ เพราะกระบวนการรักษาที่ดีที่สุดคือการใช้ยาใจ หรือการเปิดโอกาสให้เด็กได้คืนกลับสู่สังคมโดยการยอมรับและเข้าใจเด็กพิเศษคือเด็กที่ต้องการความดูแลช่วยเหลือเป็นพิเศษ ซึ่งเรียกย่อมาเรื่อยๆจนกลายเป็นเด็กพิเศษในที่สุด คำนี้มีความหมายกว้างครอบคลุมเด็กที่มีความบกพร่องหรือพิการทุกกลุ่มปัญหา เด็กที่เป็นอัจฉริยะหรือมีความสามารถพิเศษเฉพาะด้าน รวมถึงเด็กยากจนหรือเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษาด้วย แต่ในปัจจุบันเมื่อพูดถึงเด็กพิเศษมักนึกถึงกลุ่มเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา บกพร่องทางการเรียนรู้ และกลุ่มออทิสติกสเปกตรัมเป็นหลัก กลุ่มเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา คือกลุ่มเด็กที่มีระดับสติปัญญาต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยอย่างมีนัยสำคัญ คือมีระดับสติปัญญาต่ำกว่า เจ็ดสิบ จากการวัดโดยแบบทดสอบมาตรฐาน จนส่งผลกระทบให้เด็กไม่สามารถเรียนรู้และปรับตัวในชีวิตประจำวันได้เต็มที่เหมือนทั่วไป มีเพดานในการเรียนรู้ แต่ก็สามารถเข้าใจในเรื่องที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนมากจนเกินไป กลุ่มเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ หรือที่เรียกว่า แอล ดี คือเด็กที่ดูลักษณะฉลาดคล่องแคล่วรู้เรื่องดี แต่เวลาให้อ่านเขียนหรือคิดคำนวณกลับทำไม่ได้ดีเหมือนความฉลาดที่สังเกตเห็น แล้วแต่ว่าใครจะบกพร่องด้านไหนเป็นการเฉพาะ การอ่านการเขียนหรือการคำนวณ อาจมีปัญหาด้านเดียว สองด้านหรือทั้งสามด้านเลยก็ได้ เด็กกลุ่มนี้เมื่อสอบข้อเขียนมักทำไม่ได้ แต่ถ้าสอบปากเปล่ามักจะทำได้ดี กลุ่มเด็กออทิสติก เอ เอส ดี คือเด็กที่มีความบกพร่องในพัฒนาทางสังคม ไม่สบตาเล่นไม่เป็น มีพัฒนาการด้านภาษาสื่อสารบกพร่องด้วย ไม่พูดหรือพูดภาษาที่ฟังแล้วไม่เข้าใจ สนทนาไม่ต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกัน และมีพฤติกรรมซ้ำๆ ความหมกมุ่นยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างมากเป็นพิเศษ ไม่ยืดหยุ่น และยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายในปัจจุบันสังคมไทยเปิดกว้างและยอมรับในเรื่องของเด็กพิเศษมากขึ้น เพราะแท้จริงแล้วหากศึกษาถึงวิธีการอยู่ร่วมและพัฒนาศักยภาพของเด็กพิเศษอย่างจริงจัง จะพบว่าเด็กพิเศษนั้นสามารถพัฒนาได้ แต่ต้องมีการพัฒนาอย่างถูกต้องและต่อเนื่องดังนี้ หนึ่ง ดูแลด้วยรัก เพราะเราเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษ ย่อมจะมีความวิตกกังวล ความเครียด อีกทั้งยังเบื่อหน่ายไม่มากก็น้อยอยู่ร่วมด้วยแต่อย่าลืมว่าความรักนั้นเป็นเหมือนยาวิเศษที่มีพลังแห่งความอบอุ่น ที่ช่วยสร้างความมั่นคงในจิตใจให้กับเด็ก ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมแรงก้าวแรกที่จะทำให้เด็กพิเศษได้รับการพัฒนาให้ได้ผลดีขึ้น สอง ฝึกทักษะการช่วยเหลือตัวเอง เป็นทักษะพื้นฐานที่ต้องสอนให้เด็กพิเศษทำให้ได้ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่อาจต้องใช้ความอดทนในช่วงแรกๆ ทักษะพื้นฐานที่ต้องฝึกให้กับเด็กพิเศษนั้นสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ได้แก่ การอาบน้ำ การแปรงฟัน การแต่งตัว การรับประทานอาหาร ซึ่งเมื่อเทียบกับเด็กปกติทั่วไปแล้ว ในการฝึกให้เด็กพิเศษรู้จักการดูแลช่วยเหลือตัวเอง เป็นขั้นพื้นฐานเหล่านี้ คงจะต้องใช้เวลานาน ต้องฝึกซ้ำๆ ทำบ่อยๆ สาม ฝึกทักษะด้านสติปัญญา คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรให้เด็กพิเศษได้เรียนรู้การสื่อสารกับผู้อื่นตามระดับสติปัญญาของเด็ก ทั้งในเรื่องภาษา ท่าทาง ภาษาพูด การอ่าน และการเขียน อีกทั้งในเรื่องของการนับจำนวนบวกลบคูณหาร นอกจากนี้การให้เด็กพิเศษได้ทำกิจกรรมเสริมทักษะอย่างเช่น กิจกรรมศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูประบายสี ประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ จะช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของเด็กได้เป็นอย่างดี หรือการให้เด็กพิเศษได้ทำกิจกรรมดนตรี เช่น ร้องเพลง เคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะดนตรี ซึ่งนอกจากจะช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของเด็กได้ดีแล้ว ยังช่วยพัฒนาอารมณ์และกล่อมเกลาจิตใจของเด็กให้อ่อนโยนอีกด้วยเด็กพิเศษทุกประเภทสามารถพัฒนาได้เพียงแต่คุณพ่อคุณแม่ต้องใจเย็น อดทน อีกทั้งผู้ปกครองต้องมีความรักและความเข้าใจกันให้มาก คอยเป็นกำลังใจให้กัน ดูแลความรักและความอบอุ่น ฝึกให้เขามีทักษะในการช่วยเหลือตัวเอง ส่งเสริมให้เขาได้ทำกิจกรรมที่พัฒนาสติปัญญาอยู่รอบด้าน เพื่อที่จะให้เขามีชีวิตดำเนินอยู่ในโลกนี้ได้โดยมีความสุข และไม่จำเป็นต้องเป็นภาระของใคร ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Happy Home Clinic และ เอ็ม จี อาร์ Online